สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yhonekky Smoothty นะคะ ก็คือวันนี้นะคะเป็นวันที่เขาแบบว่าคลายล็อกดาวน์กันแล้วนะคะ ทุกคนแล้วเราก็จะไปทำธุระกันที่ห้างนะคะซึ่งธุระวันนี้ของเราก็คือแบบมีหลายโคมากๆทำไมรู้สึกแสงมันสว่างจังวะ ก็อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะคะทุกคนเขาก็มี face shield นะคะ คิดว่าแบบถ้าจะต้องใส่เพราะว่าเขาแบบต้องเยอะเข้าไปในห้างนะคะ แล้วก็มีแมสอันที่แบบว่าเป็นแบบแมสเกาหลีนะทุกคนก็คือปลอดภัยแน่นอนธุระวันนี้นะคะก็คือมีไปส่งของนะคะ แล้วก็ไปบินเอกสาร แล้วก็เรามีงานต้องทำด้วยนะคะ เราก็เลยเอา iPad ออกมาทำข้างนอกด้วยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวจะทำบนรถแล้วก็ภารกิจแรกของเราก็คือจะต้องไปส่งของนะคะตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปส่งของกันค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงห้างแล้วนะคะทุกคน คนเยอะมากแบบว่าเยอะเป็นปกติเลยนะตอนแรกอันนี้เราจะเดินไปไหนกัน
ปริ้นเอกสารก่อน
โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปปริ้นเอกสารกันนะคะทุกคน ให้ดูข้างหลัง คนเยอะมาก เยอะแบบเป็นปกติอะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะ <laughs> กูหายใจไม่ออก นี่เราเตรียมแอลกอฮอล์ใส่ถุงมาด้วยนะคะ แบบเป็นแอลกอฮอล์ขวดใหญ่เพราะว่ามันจะแบบฟูมาก
มึงจะปัก
เอาจริงๆ หายใจแทบไม่ออกอะ
ก็ใช่ไง
โหทุกคนในวัดสันคนเยอะมาก จริงๆก็ เยอะทุกที่นะ คุณว่าไงคะ คุณปานาซามา
เราติดชัวร์
<laughs> คราวนี้เราก็
เออ
ตอนนี้เราก็กำลังไปเอกสารกันนะคะทุกคน <sighs> อยากใส่แมสสองชั้นอะ
อืม
นี่ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ใส่แมสสองอันแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เขาเป็นคนรอเอกสารแล้วก็ให้น้องอะไปเอาแมสอีกอันมาให้นะทุกคน คือขนาดอันเดียวอะยังพูดไม่ค่อยได้เลยอะอันเนี้ยหนักกว่าเดิมนะคะแทบจะหายใจไม่ออกเลยทุกคน อันนี้เราก็อยู่ โอ้ยหายใจไม่ออก ทุกคนอันนี้แบบเป็นสถาบันให้เรียนอะก็ยังไม่เปิดนะ ฟิตเนสก็ยังไม่เปิดนะทุกคน แต่ว่าตรงเนี้ยเออมันเป็นทางที่แบบ ทางแห่งความลับนะเขาก็เลยมาเดินตรงนี้เพราะว่าคนจะแบบไม่มีคนเลยทุกคน ตรงนี้ไม่มีคนเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นทางที่คนปกติเขาไม่ค่อยเดินกันนะทุกคน ไม่มีคนเลยตรงนี้ปลอดภัยมาก
เออแอบแบบจะอยากซื้อไมคอลเลอร์จะได้เขียนจดหมายให้ลูกค้าแบบสีสดใส แต่แอบอยากได้แค่หัวเล็กไง ตอนนี้น้องก็คือกำลังคิดอยู่ว่าเราว่าจะแบบว่าจะซื้ออันไหนดี แต่จริงๆน้องอยากได้อันเบลๆอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ากำลังเลือกสรรว่าอยากเป็นคนแบบมินิมอลหรืออยากเป็นคนเบลๆดี แต่ว่าทางเราก็ได้ bubble ไปแล้วนะคะแล้วก็นั่นน่ะทุกคนคือแถวอะคนเยอะมากก็ให้ป๊าไปต่อแถว รอแต่ตอนนี้ไม่รอเลยเลยนอกจากน้องนะคะทุกคนเมื่อกี้เขาจะซื้อเค้กนะคะแต่ว่าสิ่งที่เขาอยากกินมันหมดอะ เขาชอบอยากกินของที่มันขายดีอะทุกคนแล้วมันก็หมดอะเพราะว่าใน Delivery อะแถวบ้านเขาแบบค่าส่งแพงไงก็เลยไม่เคยซื้อแต่พอซื้อก็คือหมดแต่เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะอยากใช้เงินนะคะเราจะไปซื้อเครื่องสำอางกันก่อนเพราะว่ามีหลายอย่างมากเลยที่แบบมันต้องซื้อที่ห้างเท่านั้นแบบออนไลน์ค่าส่งมันแพงนะเราจะไปซื้อเครื่องสำอางกันครับ หิวมาก เอาป่ะไม่เอาวะไม่เอาไม่เอา ทุกคนตอนนี้เขาจะมาซื้อชีนะคะแต่ว่า ชีหมดแล้วเราก็จะไปซื้ออะไรนะตอนแรก เออลิปแต่คือตอนแรกลิปไม่หมดหรอกแต่ว่าแบบชีหมดอะก็เลยอยากซื้อชีกับลิปด้วยกันแต่พอชีหมดก็เลยแบบจะไม่ได้หมดธรรมดานะ หมดแบบเกลี้ยงอะทุกคน
โรเจอร์ถูกไล่ออกก็เพราะว่าเขาคือโรเจอร์
그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만
ก็ให้มันมีเสียงไง
없이 시무룩하고
เออสีเขียวหมดเลย เป็นคนตัวสีเขียว
초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 열 번
จริงเหรอ
움직여.
ใกล้ไหมป่ะ
음.
เขาให้กรอกเยอะเลย
아름다운 느 낌이 좋 아.
จริงเหรอปกติไม่ให้เลย
걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉 잉잉 잉 잉 잉. 비동사 플러스 ing love를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같 아.
อืม รสกล้วยแบบกล้วยอ่ะ
คุกกี้มันแบบ
Just
มันแบบไม่ค่อยแข็งอ่ะ
ing.
มันยวบยวบอ่ะ
내 맘은 아직 ing.
เพิ่มเพิ่มความร้อนให้มัน อยากแบบมีเต็นท์เหมือน คืออยากอะให้มันมีเต็นท์เหมือนเกาหลีอะ
เออ โอ้ได้เต็มเลยของเมย์เหลือแค่นี้ ทำไม
ผิดที่ตัวเองแล้วแหละงั้น
ทำไมกันนะ
โอ้ยมันมาก
เราลืมอะไรไป
อืมเปรี้ยวมาก
วันนี้ก็วันที่สามโอ้ยทำไมผมเป็นอย่างเงี้ย วันนี้ก็วันที่สามนะคะอันดับแรกเราก็จะมาแต่งหน้ากันก่อนนะคะ วันนี้มีไปส่งของ แล้วก็ ถ่ายงานนิดหน่อยนะคะ แต่จริงๆวันนี้ก็คือชิลๆอยู่บ้านครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มจากการแต่งหน้ากันเลยครับ เช็ดให้ แล้วจะเทอันนี้ลงไปยังไงวะเนี่ย ให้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  เออละเอียดขา
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하
อันนี้ผักกรอบแม่
였니?
บายแล้วเหรอ
초등학교 영어 수학 시간을 배웠었던 형제
โอ้ยร้อนอ่ะ
하루에 열 번
เห็นกางเกงหมีอะ แต่เขาน่ารักมากเลย ว้ายขนมกล้อง
느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶어. 이런 기분은
ก็อันนี้ก็จะเป็น vlog สามวันนะคะ ทุกคนก็คือจบแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะมาตัดคลิปนะคะ แล้วก็ ก็น่าจะนอนเลยนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าใครชอบให้เขาทำ vlog อย่างนี้นะคะ แบบ vlog หลายๆวันหรือแบบแบบว่าเออวันนึงทำอะไรบ้างนู่นนี่นะคะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe เขาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย